สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วนะคะ วันนี้นุกชวนรีวิวอีกแล้วค่ะ มาแกะกล่องกันอีกแล้วนะคะ เปิดกล่องจาก ลาซาด้า กับ Shopee อีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะนุกเห็นใน ลาซาด้า แล้วเอ้ยอยากได้มากๆเลย เพราะมันจะช่วยนะคะครัวเราจัดระเบียบได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงฟองน้ำมันมีที่อยู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เหมือนตั้งระบายอากาศได้ดีนะคะ นั่นก็คือตะกร้าเก็บของยืดได้นะคะ ที่เก็บของบริเวณอ่างล้างจานนั่นเองค่ะ ใครเจอปัญหาดูคลิปนี้เลยค่ะ ซึ่งราคาเนี่ยที่นุกดูมาก็คือ สามสิบ กว่าบาทนะคะ โดยประมาณไม่ถึง สี่สิบ บาทนะคะ ซึ่งทีนี้เราอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าหน้าตามันจะเป็นอย่างไรกดสั่งมาเลยค่ะ ของมาปุ๊บนะคะ แม่บ้านอย่างเราเปิดเลยจ้า เปิดมาเจอนะคะ แพ็คกิ้งนะคะ เป็นไม่เป็นกล่องนะ เป็นถุงค่ะ แต่ด้านในห่อบับเบิ้ลกันกระแทกมาอย่างดีนะคะ ไม่พังแน่นอน เราก็จัดการเปิดกล่องกันเลยจ้า นุกสั่งอย่างอื่นมาด้วยนะ อย่างอื่นเดี๋ยวนุกจะค่อยๆรีวิวให้ดูค่ะ พอเปิดมามันจะเป็นพลาสติกในลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นพลาสติกที่มีขนาดแข็งเป็น เอ บี เอส นะคะ ซึ่งก็โอเคแหละ ราคามันประมาณนี้นะคะ นุกซื้อหลายอย่าง มันเลยส่งมารวมกันโดยราคาค่าจัดส่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ บาทนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะดูนะคะ มีของให้ครบเลยตามที่เขาเคลมไว้อะนะคะ และที่สำคัญตัวตะกร้าเนี่ยสามารถยืดหดได้นะคะ ตามขนาดของอ่างล้างจานเราไม่จำเป็นต้องกังวลเลยนะคะ ทีนี้เราเริ่มมาติดตั้งกันนะคะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ติดตั้งปุ๊บนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีตะแกรงนะคะ ข้างล่างนะคะไว้นะคะสำหรับการตากต่างๆนะ และรวมถึงนะคะ มีในส่วนของการที่มีราวนะคะสำหรับตากผ้าเล็กๆนะคะ ซึ่งทีนี้เราจะตากไม่ตากก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่เกะกะสามารถตากผ้าได้นะคะ จัดแบ่งนะคะนี่นะคะ เสร็จแล้วจะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนุกก็รองนะคะ เอาน้ำยาล้างจานนะคะ มาจัดวางนะคะ ตามด้วยนะคะ สกอตไบรท์ต่างๆนะคะ ที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนี้แหละค่ะ ไม่เกะกะนะคะ แถมนะคะ รู้สึกว่าโอเคมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่เป็นครัวขนาดเล็กนะคะ และเจอปัญหาเรื่องสกอตไบรท์บางครั้งเนี่ยเราใช้ถ้าเกิดไม่มีที่ระบายดีๆนะคะ ก็จะทำให้สกอตไบรท์นั้นนะคะ ไม่สะอาดได้นะคะ ใครสนใจก็หาซื้อได้ตามลิงก์ข้างล่าง ลาซาด้า หรือ Shopee มีทั้งสองที่แนะนำนะคะ หลังจากดูลิงก์แล้วก็ดูร้านค้านี้ว่ามีสินค้าอะไรที่เกี่ยวกับการจัดเก็บเนี่ยที่ราคาไม่แพง แนะนำให้ซื้อทีเดียวนะคะ เพราะมันจะราคาไม่แพงในการจัดส่ง ซื้อรอบเดียวจัดส่งรอบเดียวนะคะ ประหยัดมากๆเลยนะคะ ลองไปหาซื้อกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้คลิปเปิดกล่องกับนุกลาไปก่อนค่ะ เจอกับเปิดกล่องในคลิปหน้านะคะ สำหรับของจาก Shopee และ ลาซาด้า ค่ะ สวัสดีค่ะ